สบายนะท่อดังเนี่ยแยกกันนะคนละส่วนนะท่อหลอกตรงเนี่ยสบายสบายคนจับเนี่ย
ความรู้เรื่องเสียงดังจากท่อไอเสียจากคุณตำรวจครับ
เตี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีอุปกรณ์ก็คือว่ามีขาตั้งจะต้องวัดระยะห่างจากปลายท่อไอเสียออกมาครึ่งเมตร
อ่าฮะ
เฉียงมา 45 องศา
อ่าฮะอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ตั้งขาตั้งจะเป็นขาตั้งวางไว้แต่ถ้า
อือฮึ เป็นแม็กไว้อย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคลองเนี่ย
แล้วก็ประมาณครึ่งคันเร่ง
ครึ่งคันเร่ง
ถ้ารถรุ่นเก่าๆหน่อยไม่มีรอบบอก ก็กะเอาก็ได้
นี่ก็บิดซะเกินเลย96แล้วดิโดนนี่เอามาเลยคุณตำรวจ จริงๆไอ้เครื่องนี้แม่งโคตร sensitive เลยแล้วถ้าเกิดว่าไปวัดบนถนนนะอันนี้เอาความเห็นประชาชนเลยนะ แค่รถวิ่งผ่านอ่ะ มันก็เข้ามาแล้วไง
เสียงรบกวน
มันอาจจะไม่ใช่เสียงของท่อที่เราวัดอยู่ก็ได้
มันจะมีเสียงรบกวน
อันนี้ ใช่อันนี้ต้องเป็นกลางนะสำหรับคุณตำรวจนี่คันนี้โดนไหม
ไม่โดนครับท่อเดิม standard
นั่นแหละก็เกินนิดหน่อยเครื่องอาจจะคาดเคลื่อนได้ประมาณนี้แม้เนี่ยผมยืนคุยกันแป๊บเดียว100 กว่าแล้ว
ใจหลายอย่าง
ก็เอาไว้เป็นความรู้